สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้หญิงก็จะพามา อัปเดตนะคะ แล้วก็มาเที่ยว วิหารเซียนพัทยาค่ะ ตรงที่เราเห็นนะคะ เรียกว่าอาคารอเนกกุศลศาลาค่ะ สวยงามมากๆ เดี๋ยว เราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ข้างในหญิงอาจจะ ไม่ได้บรรยายนะคะ เดี๋ยวตัดภาพที่สวยมาให้เพื่อนๆดู แล้วก็เดี๋ยวหญิงใส่คำบรรยายไปให้ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ สวยมากๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาทำความรู้จักกับอาคารอเนกกุศลศาลาค่ะ หรือวิหารเซียนนะคะ ในภาษาจีนเรียกว่าต้านฝูเฮย เป็น พิพิธภัณฑ์และศาลเจ้าที่ออกแบบในลักษณะวัดจีนแบบหลวงค่ะ ตั้งอยู่ใกล้ วัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารในเขตเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ ก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2530 นะคะ โดยสง่ากุลกอบเกียรติค่ะ เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ โดยได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 9 ค่ะ ให้ก่อสร้างขึ้นใน บริเวณโครงการพัฒนาพื้นที่วัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารนะคะ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อ ก่อสร้างเป็นอาคารสำหรับสะสมผลงานศิลปะที่ทูลเกล้าถวายแด่ราชวงศ์จักรีค่ะ อาคารอเนกกุศลศาลานะคะ เป็นวิหารสถาปัตยกรรมจีน มี2ชั้นค่ะ จัดแสดงเป็นรูปปั้นเทพเจ้าชาวจีนที่มีชื่อเสียง และของจากเมืองจีนต่างๆมากมายนะคะ ส่วนชั้น2ก็จะเป็นชั้นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชองค์จำลองค่ะ มีห้องศิลป์แบบไทยนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งศึกษาวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ จัดแสดงประวัติศาสตร์ของชาติไทยตามยุคต่างๆ อีกชั้นก็จะเป็นนะคะ รูปปั้นของหวีตงปินนะคะ ก็จะเป็นบัณฑิตกวีและนักเล่นแร่แปรธาตุในช่วงราชวงศ์ถัง ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นเซียนในประมวลเรื่องปรำปราจีนลัทธิเต๋านะคะ จัด เข้าเป็นเซียนองค์หนึ่งในกลุ่มโป๊ยเซียนค่ะ นั่นก็คือกลุ่ม8เซียนนั่นเองค่ะ ในคศ796นะคะ ถึงคศ1016นะคะ ก็จะเป็นบัณฑิตชายนะคะเหน็บกระบี่ กายสิทธิ์นะคะ ไว้ที่หลังนะคะ กระบี่นี้ก็จะมีอำนาจขับไล่ภูตผีปีศาจได้ ตาม พงศาวดารของจีนนะคะ ก็จะสวยงามด้านนอกนะคะ ก็จะสวยงามตามที่เห็นเลยค่ะนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ รอบนอก ข้างนอกก็จะมีตุ๊กตานะคะสำริดนะแบบจีนนะคะ โบราณนะคะ ส่วน รอบๆนะคะ ก็จะเป็น อาคารแบบจีนโบราณนะคะ หรือเป็นวิหารเซียนนะคะ ส่วนบริเวณด้านล่างก็จะแสดงนะคะเกี่ยวกับ พิพิธภัณฑ์ต่างๆนะคะ รวมถึงตุ๊กตาจีนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนิทรรศการนะคะ อีกห้องหนึ่งค่ะ สวยงามวิจิตรนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาสนะคะ ก็มาเที่ยวพัทยานะคะ ใกล้ๆแค่นี้เองนะคะ บริเวณวิหารเซียนนะคะ ติดกับ วัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาสก็มาเที่ยวพัทยานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ